เลือกปลูกบ้านเลือกเออซื้อที่ดินนะครับที่อยู่ฝั่งริมเลคแบบนี้เนี่ยทิศตรงนี้ฝั่งตรงนี้จะ work กว่าฝั่งตรงนู้นนะครับ อ่ะก็สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาอีกแล้วนะครับกับที่ดินริมน้ำนะครับ ที่ดินริมน้ำตรงนี้นะครับอยู่ในโครงการศุภาลัยเลคสองนะครับ ซึ่งแปลงนี้เป็นแปลงที่สามแล้วนะฮะที่ผมนำมาขายนะฮะ สองแปลงก่อนหน้านี้ปิดการขายไปหมดแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวพามาดูในแปลงที่ดินนะฮะ แต่แปลงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับไม่ใช่แปลงที่ขายนะพอดีแปลงที่ขายก็คือ อยู่ฝั่งโน้นนะครับตอนนี้ กำลังปรับ หน้าดินปรับต้นไม้อยู่นะครับตัดต้นไม้นะฮะเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อน นะครับ ตรงโน้นนะฮะ แบ็คโฮสองคัน กำลังลุมอยู่นะฮะ นี่ก็ เดินมา แปลงข้างๆก่อนนะครับมาให้ดู ด้านหลังแปลงนะครับที่เป็นหน้าน้ำนะครับ นี่นะครับฝั่ง ด้านหลังแปลงเนี่ย หน้าน้ำตรงนี้นะครับจะกว้างกว่าสองแปลง ที่ผมขายไปก่อนหน้านี้นะครับ หนึ่งนั้นนี่แปลงนี้ที่ผมขายนะฮะต้นที่อยู่ด้านหลังต้น กำปูที่อยู่ด้านหลังนี่คือแปลงก่อนหน้านี้ที่ขายไปนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงแรกเลยที่ขายไปนะครับ แล้วก็อีกแปลงหนึ่งอยู่โน่นครับ ต้นต้น ต้นต้นซอยนะครับ ตรงนี้เสียงน่าจะดังแล้วนะฮะ นี่เดี๋ยวพาให้ดูก่อนนะครับ ข้างในนะครับ ก็กำลังปรับ เคลียร์ต้นไม้ปรับดินกันอยู่นะครับ ตัวนั้นเป็นต้น ต้นไทรนะฮะกำลังโค่นนะครับ เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยเสร็จเต็มรูปแบบนะครับปรับเรียบร้อยแล้วก็จะมาถ่ายให้พี่ๆทุกคนดูอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็พามาดู บรรยากาศคร่าวๆก่อนนะครับ ที่ดินอ่ะอีกทีหนึ่งนะครับแปลงนี้เนี่ยนะครับมีเนื้อที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสองตารางวานะครับเท่ากันกับ สองแปลงที่เคยขายก่อนหน้านี้นะครับ เนี่ยแปลงนี้เขาก็ทำ เขื่อนนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ อันนี้ไม่ใช่แปลงที่ขายนะแปลงที่ขายแปลงนู้นนะครับ แต่จะให้ดูว่าตรงนี้สามารถทำเขื่อนแบบนี้นะครับได้แล้วก็ เจ้าของแปลงนี้น่าจะทำ เอ่อเป็นโครงสร้างของศาลาไว้นะฮะน่าจะเป็นโครงสร้างของเทอร์เลสนะฮะอยู่ท้ายแปลงนะครับ แปลงเนี่ยเห็นไหมฮะแปลงนั้นที่ขายไปนะครับ มีหงฟ้าด้วยนะฮะ เอาไว้ปั่นเล่นนะครับ บรรยากาศ ของเลคนะครับ ริมน้ำตรงนี้นะฮะในโครงการศุภาลัยเลคสองตรงนี้นะครับ โครงการตรงนี้ตั้งอยู่ใน ถนนคุ้มเกล้าซอยห้านะครับ ถนนคุ้มเกล้าเป็นถนนที่เชื่อมต่อระหว่างถนนสุวินทวงศ์กับถนนเจ้าคุณทหารเข้าด้วยกันนะครับ เส้นนี้ความเจริญ กำลัง มาอย่างต่อเนื่องนะครับ อ่า ต้นฉำฉาต้นนี้ต้นกามปูต้นจามจุรีชื่อเดียวกันนะครับ ต้นใหญ่มากฟอร์มสวยต้นนี้นะฮะ อยู่ใต้ร่มตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ มันดีอย่างหนึ่งนะครับ แปลง ที่ดินฝั่งนี้นะครับที่ อยู่ฝั่ง อยู่ฝั่งอยู่ฝั่งเดียวที่ผมขายเนี่ยนะครับมันจะดีกว่าฝั่งนู้นนะครับเพราะว่า ทิศทางของ ตะวันนะครับมันจะอ้อมตกประมาณเฉียงๆมาแบบนี้นะครับทิศตะวันตกจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับตัวแปลงแปลงนี้เนี่ย หันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ ตะวันมันจะเฉียงมาทางนี้นะครับ เวลาช่วง บ่ายสามโมงบ่ายสี่โมงเนี่ยนะฮะแดดมันจะสาดมาตรงนี้นะฮะทำให้เวลาเราปลูกบ้านที่หันหน้าไปทางทิศใต้เนี่ยนะครับจะมีความร่มนะครับมากกว่าฝั่งนู้นฝั่งนู้นเนี่ยด้านท้ายบ้านเนี่ยนะครับ ที่หันมาติดกับ ตัวสระตัวเล็กนี่นะครับมันจะมีแสงแดดแดดยัน ยันเย็นเลยนะครับทำให้ช่วงช่วงเย็นเนี่ยไม่สามารถที่จะมานั่งชิลๆสบายๆเหมือนฝั่งนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเลือก เลือกปลูกบ้านเลือกเอ่อซื้อที่ดินนะครับที่อยู่ฝั่งริมเลคแบบนี้เนี่ยทิศตรงนี้ฝั่งตรงนี้จะ work กว่าฝั่งตรงนู้นนะครับ อ่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับที่ดินแปลงนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ตารางวานะฮะหน้ากว้าง ประมาณ ยี่สิบสอง เมตรแนวลึกจากหน้าแปลงไปยังท้ายแปลงเนี่ยนะครับ มีระยะอยู่ที่ประมาณสามสิบสี่เมตรนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศด้านหน้าถนนด้านหน้าแปลงนะครับ นี่นะครับ นี่คือบรรยากาศด้านหน้าแปลง แปลงนี้ ก็กำลังจะพยายามติดต่อขอไปขายให้เจ้าของอยู่นะครับ แต่ยังติดต่อเจ้าของไม่ได้นะครับ อ่านี่ด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็ยังเป็นที่ดินว่างเปล่าอยู่นะครับ ก็เป็นแปลง อีกหนึ่งแปลงนะฮะที่เป็นแปลงริมน้ำสวยๆนะครับ ขายดีนะฮะมีแต่คนจับจ้อง ที่ดินริมน้ำแบบนี้นะครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ รีบเลยนะฮะรีบติดต่อมาได้เลยนะฮะก่อนที่แปลงสวยๆแบบนี้จะตก ไปเป็นของคนอื่นนะครับอ่ะเบอร์ติดต่อและ ไลน์ ไอ ดี ขึ้นไว้หน้าจอนะครับวันนี้ผมเก้ากุมภาขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวแปลงนี้ ปรับที่ดินเสร็จเต็มที่เมื่อไหร่สวยๆเมื่อไหร่จะถ่ายมาลงให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ